สวัสดีจ้า วันนี้วันที่ 8 วันเสาร์เนาะ พฤษภา ทักทายดอกไม้ อากาศเย็น ดอกไม้เฉาหมดค่ะ แม่นี่กำลังออกช่อ เนี่ยกำลังออกช่อ เห็นไหมข้างล่าง ดอกไม้เหี่ยว ถูกความเย็นจ้ะ สตรอเบอรี่ ออกมาสูดอากาศหน่อยหนึ่งเราก็จะไปนอนจ้ะเพื่อน กินก็คงจะไม่ได้กินโชว์หรอกเด้อค่ะ แวะมาทักทายแต่ยังเวียนนาตึบๆอยู่ค่ะ วันนี้ก็หอบสังขารตัวเองไปซื้อของนะซื้อเขาซื้ออะไร ซื้อมาตุนไว้เยอะๆค่ะบอก เหนื่อยค่ะเพื่อนมาดูผักเนาะค่ะ ให้จ้ะ ผักซื้อมาจากร้านอีกร้านหนึ่งโทมัสหรืออะไรนี่แหละค่ะ ไม่ใช่อูบีหรืออะไรเนี่ยจำไม่ได้ละเป็นไรหรอกเนาะ ผักกาดค่ะผักกาดแนวเนี่ย <coughs> เนี่ยผักกาดเนี่ย โรมานะสลัด ไทยเยอรมันเนาะจ้ะ ไม่รู้เขาจะรอดไหมเพราะว่า แมงผีเสื้อชอบมาไข่ ปลูกแล้วเราพอมันใหญ่แล้วเราจะเอาของมาด่างมาคุมนะปกติกระถางนี่เป็นกระถางไอ้มินซะหน่อย ตัวมินซะมันก็รอดอยู่แค่นี้แหละ ประมาณนี้นะคะเปียกไข่โรยลงไป นะคะ มาไม่สบายเด้อ มารีวิวผักนิดหน่อยจ้ะ เดี๋ยวเป็น แล้วก็ไปนอนต่อแล้วกินข้าวนิดหน่อยแล้วก็จะไปนอนแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็จะขอพยายามพักผ่อนเนาะค่ะแล้วก็จะเข้าไปดูเพื่อนๆนิดๆหน่อยๆนะคะเด้อช่วงนี้เนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะรักษาสุขภาพไว้ดีๆเด้ออย่าให้ป่วยเหมือนเราจ้ะ ออกอากาศมาสูดอากาศสดชื่นดูดอกไม้เนาะ <coughs> ใครไม่ป่วยเป็นลาภอันประเสริฐจ้ะ แต่จะพาไปดูในสวนเนาะรกกัน แต่ไม่เป็นไรสำหรับคนที่ป่วยเนาะ นี่ก็เบี้ยผัก เนี่ยเห็นไหมปลายนิ้วชี้เนี่ย ผักเกรดนะคะเนี่ย เอามาหว่านผสมมั่วตัวไปเลย อันนี้ก็ผักอะไรไม่รู้ล่ะที่ว่าเขากิน ใบกินยอดต้นอ่อนๆน่ะไม่รู้เหมือนกันลืมไปละจ้ะ โรยโรยทิ้งไว้แล้วก็ลืม <coughs> นี่ค่ะต้นผักกาดเกรสเนาะผักคะน้าฝรั่งอะค่ะเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูต้นใหญ่เนาะ นี่กระเทียมป่าก็ออกดอกละ ว่าจะเก็บไปกินแต่ว่าเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวจะเด็ดใบเขาไปกิน แต่ดอกเอาไว้ให้เขาร่วงอีก <coughs> นี่คือคะน้าไทยหลายปีละ คะน้าเขาออกดอกแล้วค่ะ ปล่อยเขาไว้อย่างเงี้ย แต่ดีนะไม่เด็ดนะเอาปล่อยเขาเม็ดเขาไว้ร่วงลงไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าผักเกรดหรือว่าเครสนะคะแต่เราเรียกผักคะน้าฝรั่งจ้ะเนาะ เนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหมเหมือนกันจ้ะ เบี้ยเขาเล็กๆนี่ก็สตรอเบอรี่ <laughs> ไม่หลงเหลืออยู่ไง จากจีงอกไข่บบุนี่นี่ก็ยาเอ็นยืดตัวเมียค่ะเอามาปลูก สงสัยเม็ดเขาร่วงมั้ง นี่จ้ะเราก็เด็ดไปกินแล้วนะคะผักเครสนะ ถ้าเด็ดยิงเด็ดยิงแตกง่ายก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะเมื่อก่อนเราก็เด็ดไปกินนะ นี่ค่ะ เราก็เด็ดไปกินเขาก็แตกออกอีกเลยนะ เนาะนี่ค่ะมาทักทาย นิดหน่อย <coughs> สูดอากาศหายใจ <coughs> ต้นนี้ก็วานไมสตาคนอยู่เยอรมันจะรู้วานไมสตา เอาไปต้มทำทีก็ได้จ้ะต้นทำน้ำชาค่ะ เมื่อก่อนมันต้นเล็กนิดเดียว เห็นมันบลอดเราก็เลยถอนออกมาปลูกเห็นไหม แตกเต็มเลย อันนี้ยอดเมเบิร์แล้วมั้งร่วง เนี่ยต้นเมเบิร์แซมอยู่สีเขียวสดใสดีนะ เนี่ยว่าจะเอาเด็ดไปต้มเห็นไหมดอกเขาจะสีขาว คล้ายๆคือโสมนี่แหละค่ะโสมไทยแต่อันนี้มันเป็นโสมฝรั่ง วานไม้สาเนาะถ้าบ้านเราก็คือโสมแหละค่ะเห็นไหม เขาจะมีใบ แปดใบ แปดใบใช่ไหมใช่ใช่ แล้วก็จะมีช่อดอก <coughs> อันนี้เบี้ยอะไรอ่ะเหมือนเม็ดคะน้าชั้นร่วงเลยจ้ะเนี่ย เม็ดคะน้าไทยนะเนี่ยเขาร่วงเลยเนี่ยอันนี้ก็แม่นจ้ะ สองต้นสามต้นสี่ต้นจ้ะนี่ นี่จะเห็นไหมปลูกไว้อย่างนี้แหละ เม็ดเขาร่วงถ้าฉันตั้งใจปลูกไม่ค่อยเป็นหรอก ถ้าไม่ตั้งใจเนี่ยโอ้ยเป็นงามอันนี้ดอกไม้ก็ยังไม่ได้ลงกระถางเลยจักเมื่อไรค่ะ ไปดูในสวนกันต่อ ดอกไม้ป่าจ้ะ ดอกดาวกระจาย ภูเขานะ เห็นไหมต้นเอาถอนเขามาปลูก เขาแตกแผ่พันธุ์เต็ม จ้ะ สวยมากค่ะอันนี้ก็ต้นกุหลาบมั้ง ปลูกไว้คะกันไปจ้ะ อุ้ยดอกลิลลี่จ้ะดอกลิลลี่อ่ะภาษาเยอรมันลิลลี่หรืออะไรนี่แหละค่ะเห็นไหม มีหลายต้นแต่ว่าเพิ่งจะออกดอกอุ้ยออกดอกสามดอกแล้วค่ะเห็นไหม สวยมาก อะไรอีก โอเคจ้ะ สวยมาก อันนี้ก็สตรอเบอรี่ป่าจ้ะ เห็นไหมสตรอเบอรี่ป่าลูกเล็กๆอ่ะเดี๋ยวถ้าสุก อันนี้ก็ต้นเมเบิลถอนทิ้งไปเลย ถอนไม่ไหวละ นี่ค่ะ ดอกสวยมากเลย สองดอกหนึ่งสองสามสี่กำลังออกดอกนะคะ นี่ เดี๋ยวบ้านเราจะพามาดูอีกเนาะ นี่ออกแล้วเขาจะเป็นอย่างงี้ค่ะ หนึ่งสองสามสามดอกก็จะมีเหลืองตรงกลางเนาะค่ะ ชื่อดอกไม้อะไรลิลี่หรือเปล่านี่นะคะอุ้ยอันนี้ยังทนอยู่ค่ะเนี่ย สีออกม่วงสวย เราจะเก็บใบฟันสิงไป ลวกกินกับข้าวกับน้ำพริกดีกว่า หิวข้าวแล้วเมื่อวานเนี่ยก็กินมาม่าอย่างเดียว <coughs> นี่ค่ะมาเก็บผักไม่ต้องไปไกล เก็บในสวนนี่แหละปลอดภัยดี ถึงมันรกได้แต่ว่าก็ สวนของเฮาเนาะ บ่ค่อยมีเวลาได้ทำแล้วเนาะเพราะว่าบ่สบายได้ก็ทำงานนะจ๊ะ มีเวลานะมีอยู่แล้ว แต่มันเหนื่อยอะ ค่ะจะเก็บฟันสิง เกิดคือมางามกระดอกกระเดียแท้ลูกหลาเอ้ย โอ้ยมีแรงได้ดูดอกไม้ค่ะเพื่อน หอบสังขารมาดู มาสูบอากาศหายใจจ้ะ ขอคนละกำลังใจด้วยค่ะเด้อ นี่จ้ะดอกไม้สวยๆ <coughs> รกมากเลยจ้ะ ชามันธรรมชาติเนาะค่ะอันนั้นก็ดอก ทิวลิปเพื่อนบ้าน นี่ก็ดอกชักชัน ดอกเชอรี่หวานของเรามาลุ้นกันว่า ปีนี้จะได้กินบ่ ทุกปีทุกปีเขาจะออกดกมากเลย บ่ทันนกจักทีหรอกค่ะ <laughs> นกเขามากินหมดก่อนถ้าไหนซ่อนอยู่ใต้ใบเขาก็จะไม่เห็นเราก็ได้กินไป แต่หวานนะ ให้ค่ะ แป๊บหนึ่งเนาะสวยๆ <coughs> ยืนจะบ่อยู่แล้วเด้อทำงานนี่ ออกมาสูดอากาศหายใจ เมื่อวานก็นอนหมดวันวันนี้ก็นอนหมดวันจ้ะ นี่ก็บ่ายสองบ่ายสามแล้วเนาะ ก็เลยออกมาสูดอากาศก่อนจ้ะ เดี๋ยวปีหน้าหรือปีนี้ค่อยดูกันจะปลูกทิวลิปเยอะๆนะ เก็บไอ้ลิเวนซันไอ้ฟันสิงกันต่อเนาะ เป็นยาค่ะดีขมอำลำมักกิน ดอกปลิวแล้วโอ้ยเข้าจมูกอันนี้ใบอะไรไม่รู้ เห็นบางคนว่าก็กินได้มันเป็นสมุนไพร เนี่ย แต่เราไม่กินหรอกจ้ะ นี่ก็ยาตีนตุ๊กแกจะเห็นพี่อิมเอ็มบอกว่ามันก็กินได้นะเนี่ยยาตีนตุ๊กแกที่มันติดเรากางเกงเราดีๆค่ะประมาณนี้เนาะ เมื่อก่อนไม่รกปานนี้นะ เมื่อก่อนทำความสะอาด เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำเลย เดี๋ยวต้องหาเวลาแหละ มากับเพื่อนมาดูสวนชมบรรยากาศ สูดอากาศหายใจ สดชื่นไป <coughs> นี่ ได้ผักแล้ว แค่นี้ฉันก็เหนื่อยแล้วจ้า จะไปทำอะไรกินได้กับเขาเนี่ย โอ้ยโอ้ยนั่นจะลมนะคะ นี่จ้ะ นี่ ได้แล้วโอ้ย ข่อยก็สิลมนะเอ้าไปปิดกล้อง มา ชมดอกไม้กันสวยๆเดี๋ยวก็ปิดคลิปแล้วค่ะ โอเคค่ะเพื่อนขอตัวไปเท่านี้นะคะเด้อชอบกดไลค์แชร์กดแชร์แล้วเจอกันคลิปหน้า วิดีโอนะคะสวนดอกไม้ลกๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะยาวไปแล้ว10 กว่านาที สวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ